สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับผมพบพ่อกับบ่าวกระโดนครับพี่น้องครับบรรยากาศยามเช้าของวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม ของเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พี่น้อง อยู่ตรงไหนตรงหน้าคือเก่าเหมือนเดิมครับเช้าเมื่อนี่เป็นลมบีวีพี่น้อง เป็นลมทางลงมาแล้ว แต่ว่าสภาพอากาศน่าจะยังมีฝนอยู่ครับ ยังมีฝนกระจายอยู่ เป็นขี้ฟ้าลมแล้วขี้ฟ้าฝนแล้วพี่น้อง บางสองสามมื้อว่าหันนี่ฮ้อนเด้ ฮ้อนเอาลมบ่มีเลย ขี้ฟ้านะว่าหัน ว่านฝนสิตก ก็บ่แม่น บัดมื้อนี้ครับเป็นลมๆแต่ว่ายังมีฝนอยู่ทางอื่นอยู่ครับพี่น้อง ยังมีฝนตกอยู่ทางอื่นอยู่ บรรยากาศยามเช้าครับอยู่ตรงไหนตรงหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะพาพี่น้องมาตามเก็บข้อมูลกันต่อครับข้อมูลแนวทางจากหลายสำนักหลายอาจารย์พี่น้อง ประจำงวดวันที่ สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับพี่น้องครับมื้อนี้สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบหกวันอาทิตย์พี่น้องยังอีกว่าหลายมื้อเนาะยังอีก สองสาม มื้อ ตามเก็บข้อมูลกันต่อครับตามรุ่นกันต่อเนาะข้อมูลแนวทางจากหลายสำนักหลายอาจารย์พี่น้องครับ คลิปนี้เป็น อี พี ที่แปดครับพี่น้องมีแนวทางของอาจารย์ประเสริฐครับอาจารย์โกยบานไล่ แอดนางหมาหน่อยค่อยรักแอดจาแนวทางแอดไต้ฟ้าครับ แอดโซยุแอดชาด แนวทางสิบบนของ แอดเวียงพิงครับพี่น้องครับ ผมเราพิมพ์หน้าปกพิมพ์ผิดพิมพ์ถืออยู่เรื่อยพี่น้อง ก่อนจะเข้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางครับก็ขอให้พี่น้องทุกท่านทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับเด้อ บ่สนับสนุนการพนันทุกชนิดครับพี่น้องครับกับเบิ่งไว้เพื่อเป็นข้อมูลเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะ มาเริ่มที่ใบแรกครับ ใบแรกนี่เป็นแนวทางสิบบนของแอดเวียงพิงครับพี่น้องสิบบนอาจารย์เพิ่นให้มา มีหนึ่ง สาม เจ็ด เก้า แล้วก็สอง ห้า แปด ศูนย์ครับสิบบน ในงวดที่ผ่านมาครับพี่น้องครับสิบบนแปด เมื่อเก้าเนาะ เก้ามาพี่น้อง เก้า สิบบนเก้ามากครับ พอในงวดที่ผ่านมาเก้าแปดเก้าแปดเนาะเก้ามากพี่น้อง ใบนี้แนวทางสิบหน่วยลางครับของแอดแสงเดือนในงวดที่ผ่านมาเด้อพี่น้องเด้อ สิบหน่วยลาง หลักหน่วย เจ็ดมากครับพี่น้อง ข้อมูลในงวดนี้ครับสิบหน่วยลาง ก็มีแปดเก้า ศูนย์สี่ครับพี่น้องครับของแอดแสงเดือนเนาะ ใบนี้บนล่างไปกลับครับของแอดชาติ ก็มีศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด สองห้าสองหกสองเจ็ดครับ แอดชาติเนาะ ใบนี้ข้อมูลในงวดที่ผ่านมาครับของแอดโซยุมาคู่บนล่าง มาคู่บนราง เจ็ดแปดแปดเก้า มาครับพี่น้องครับทั้งบนทั้งล่าง กลับมาเป็นตัวกลับเนาะ ข้อมูลแนวทางในงวดที่ผ่านมาครับของแอดโซยุ ส่วนข้อมูลงวดนี้ครับพี่น้องสิบหกพฤศจิกา แคปหน้าจอเด้อครับเด้อประมาณนี้เด้อครับ ขออนุญาตอ่านเด้อ โปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมครับพี่น้อง <coughs> ใบนี้แอดไต้ฟ้าครับ แอดไต้ฟ้าเพื่อในเด่นหกพี่น้องมีหกศูนย์หกหนึ่งหกสามหกเก้า กลับมาได้ทั้งบนทั้งล่างครับพี่น้องครับสี่คู่สี่หางแขนแขนพี่น้อง ข้อมูลของอาจารย์ท่านนี้ เพิ่นกับบ่กำกับชื่อไว้เนาะ เพิ่นว่าวิ่งล่างเจ็ดพี่น้อง เพิ่นให้มาแขนแขนเน้นๆเลยเด้พี่น้องนี่หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งครับ ถ้ามักถ้าชอบก็แคปหน้าจอเด้อครับเด้อ ไปต่อกันที่ข้อมูลแนวทางชุดบนครับ ของอาจารย์เต๋า เพิ่นให้เด่นเจ็ดครับสามตัวก็มีหกสี่เจ็ดเก้าเจ็ดสี่เก้าหกเจ็ดสี่หกเก้า สองตัวก็เจ็ดสี่เจ็ดหกเจ็ดเก้าครับอาจารย์เต๋าเนาะ ข้อมูลชุดนี้เป็นแนวทางของแอดจาครับ แอดจาแอดจาเพิ่นให้มาศูนย์หก ศูนย์ห้าศูนย์สี่ หกศูนย์หกหนึ่งศูนย์หกเก้าศูนย์หก สามศูนย์ห้าห้าศูนย์สี่ แอดจาครับ ธรรมานธรรมานนำใจกะตามนี้เด้อพี่น้องเด้อ ข้อมูลแนวทางของแอดจาเนาะครับเนาะ ไปต่อกันที่แนวทางชุดบนครับมังกรไม่ไล่ เพิ่นให้มาแปดห้าเก้าหกห้าเก้าแปดเจ็ดเก้าหกแปดหก สองตัวห้าเก้าเจ็ดเก้าแปดหกครับ ข้อมูลในงวดที่ผ่านมาพี่น้อง ชุดบน เก้าแปดตรงครับ ใบนี้สองโตบนครับอาจารย์เอกเมืองยา มีเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดแปดเก้าห้า แปดเก้าเก้าเก้าลากะเก้าหนึ่งครับ ใบนี้หมาน้อยค่อยลักครับพี่น้องสามโตหนึ่งหกสามหนึ่งหกสี่ หนึ่งเจ็ดสามหนึ่งเจ็ดสี่ สองโตครับกับมีเจ็ดสามเจ็ดสี่หกสามหกสี่ สองตัวบน อันนี้สองตัวล่างครับมีหกสอง เจ็ดสองหกสามเจ็ดสาม หมายนี้แอดนั่งครับแอดพรชนก เพิ่นให้วิ่งศูนย์กับเจ็ดครับ มีเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเก้าศูนย์ หกเจ็ดหก สองโตก็มีศูนย์หกศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์ ห้าเจ็ด เจ็ดหกเจ็ดหนึ่งครับ ข้อมูลชุดนี้เป็นแนวทางของอาจารย์โกยครับ บนเพิ่นให้เด่นเจ็ดกับศูนย์ครับก็มีเจ็ดสองเจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดแปด เจ็ดเก้า ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์แปดครับ ส่วนสามโตกับสี่เจ็ดสองหกเจ็ดสองเจ็ดเจ็ดสอง สี่ศูนย์หกหกศูนย์หกเจ็ดศูนย์หกครับ ชุดบนเนาะ ส่วนชุดล่างครับเพิ่นให้เด่นหนึ่งกับเจ็ดมีหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหก ศูนย์เจ็ดสามเจ็ดหกเจ็ดเก้าเจ็ด ปิดท้ายกันที่ข้อมูลของอาจารย์ประเสริฐครับเพิ่นให้มาศูนย์เก้าก็เก้าศูนย์พี่น้องขอโทษขออภัยครับ เก้าศูนย์ แปดสาม เจ็ดห้า หกแปด ห้าสองหนึ่งเจ็ดครับอาจารย์ประเสริฐแคปหน้าจอไว้ด้วยครับเด้อ ครับพี่น้องครับขอบคุณข้อมูลจากหลายสำนักหลายอาจารย์พี่น้อง ที่เอื้อเฟื้อแบ่งปันข้อมูลแนวทาง ขอบคุณพี่น้องครับมาติดตามรับชมทั้งช่องบ่าวกระโดน ขอพี่น้องทุกท่านทุกคนอยู่ดีไม่แห้งครับผมรักษาสุขภาพกันนำ พบพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับคลิปนี้บ่าวกระโดนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ